สวัสดีนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนประกอบเครื่องพรวนดิน 68 cc 6 แรงม้ากันนะครับผม อันดับที่1นะครับผมเราจะมาใส่เป็นตัวล้อนะครับกับเหล็กกรีดร่องกันนะครับผม นี่นะครับผมใส่ตรงให้ตรงล็อกนะครับผม และสามารถใส่สลักเข้าไปได้เลยนะครับผม สามารถสวมใส่ได้เลยนะครับผม นี่ครับ และสามารถเอาสลักสวมใส่เข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับผม อันดับที่2นะครับผมเราจะมาใส่เป็นตัวแฮนด์กับสายคันเร่งกันนะครับผม สามารถสวมใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมปรับระดับได้ตามใจลูกค้าเลยนะครับผม ไขเข้าให้แน่นนะครับผม แบบนี้นะครับ อันดับที่3นะครับใส่สายคันเร่งกันเลยนะครับผม ถอดน็อตตัวกรองตัวนี้ออกก่อนนะครับผม สามารถดึงกรองออกแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถแหย่ลงรูได้เลยนะผมจะมีรูอยู่นะครับ แบบนี้นะผม และตัวสายนะครับใส่สลับกันนะครับผม นี่ครับแบบนี้นะครับผม อันดับที่4นะครับผมเราจะมาใส่ตัวกรองกันนะครับจะมีน็อตไปให้4ตัวนะครับผมแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม อันดับที่5นะครับผมเรามาใส่ท่อกรองกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมใส่ไปแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่ครับ และนี่นะครับผมเป็นการประกอบเครื่องพรวนดิน 68 cc 6 แรงม้านะครับผมเป็นการเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม นี่ครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม ถ้าสนใจสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ